เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงสวัสดีเช้าวันศุกร์ของ4แข้งลูกครึ่งไทยหัวใจไทยแลนด์กับการไหว้สวยๆของพวกเขาโดยกันนี้4แข้งลูกครึ่งไทยทีมชาติไทยที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในทีมชาติไทยพร้อมกับด้วยการไหว้สวยๆของเขารับวันใหม่ได้แก่วิลเลียนไวเดอร์โชมิเคลสันเบอร์เรสฟอร์ดและก็ทางด้านของเบนเดวิสที่นักเตะทีมชาติไทยเตรียมตัวจะออกเดินทางไปลุยศึกที่เวียดนามด้วยความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจในการสร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติบ้านเกิดของพวกเขาโดยการไหว้ของพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพต่อวัฒนธรรมไทยแต่ยังเป็นการแสดงถึงความรักและก็ความผูกพันที่พวกเขานั้นมีต่อประเทศไทยแม้จะมีรากฐานมาจากต่างประเทศก็ตามทีซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยฐานะทีมที่เป็นทีมเต็มไปด้วยความหลากหลายแต่ยังคงรักษาความเป็นไทยในหัวใจของพวกเขาโดยการเดินทางไปที่เวียดนามในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของพวกเขาในการแข่งขันฟุตบอลที่ท้าทายและก็ยากลำบากซึ่งพวกเขาเองนั้นก็ไม่ได้เพียงแค่เป็นนักเตะที่มีทักษะและความสามารถระดับสูงแต่ยังเป็นตัวแทนของประเทศที่มีทางด้านของวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่น่าภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้งการไหว้ในตอนเช้าเป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายๆอย่างวิธีที่พวกเขาจะใช้ในการมุ่งมั่นในการทำให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จในเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติขอให้พวกเขามีความโชคดีและก็สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจให้กับทีมชาติไทยในทุกการแข่งขันที่พวกเขาจะไปเผชิญหน้าต่อจากนี้กันด้วยครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับศึก AFF Mitsubishi Electric Cup มาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับไม่มีแข้งไทยลีกในทีมชาติสิงคโปร์กุนซือใหญ่บอกเตรียมการเอาไว้อยู่แล้วโดยการนี้ทางด้านของทีมชาติสิงคโปร์ที่จับฉลากอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติไทยมาเลเซียกัมพูชาและก็ติมอร์เลสเตในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่จะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคม สิงคโปร์ที่มีกุนซือใหญ่เป็นชาวญี่ปุ่นได้เรียก 30 นักเตะมาทำการฝึกซ้อมโดยจะเป็นผู้เล่นที่เรียกเข้ามาค้าแข้งในประเทศทั้งหมดเลยซึ่งงานนี้ซุโตมุ โอคุระกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นพูดถึงความพร้อมช่วงโค้งสุดท้ายว่าเราได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีก่อนการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่มีความหมายสำหรับแฟนๆของเรานักเตะได้แสดงความคิดเห็นถึงความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างหนักในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งในทีมชุดนี้ตอนนี้เราต้องยกระดับเกมของเราต่อไปเพื่อที่เราเองนั้นจะได้แสดงผลงานที่ทำให้ชาวสิงคโปร์ภาคภูมิใจ และก็ช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน เราได้เตรียมทีมให้พร้อมรับกับสถานการณ์แบบนี้ และยังต้องรับมือกับความคาดหวัง รวมไปถึงตารางการแข่งขันที่แน่นขนาดอีกในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณสโมสรในลีกอีกครั้งที่ปล่อยตัวผู้เล่นของพวกเขาให้เข้ามาร่วมทีมชาติ นอกจากนี้เรายังขอบคุณสโมสรอย่างไลออนซิตี้เซเลอร์และก็แทมเปเนสโรเวอร์ที่ปล่อยให้ผู้เล่นของพวกเขาได้ต่อสู้เพื่อธงชาติสิงคโปร์ ผมเชื่อได้เลยนะว่าประตูคนนั้นพร้อมแล้วที่ทำให้สิงคโปร์ภาคภูมิใจ โดยโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียน 2024 ของทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 11 ธันวาคม พบกัมพูชานัดเหย้า 14 ธันวาคม พบติมอร์เลสเต้นัดเยือน 17 ธันวาคม พบไทยนัดเหย้า 20 ธันวาคม พบมาเลเซียนัดเยือนในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุนซือมาเลเซียนะครับผมเปิดใจชิงแชมป์อาเซียนเป็นการคุมทีมครั้งสุดท้าย โดยเปามาตี้กุนซือชาวสเปนในวัย 41 ปี ของทีมชาติมาเลเซียเปิดใจบอกว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายที่เขาจะคุมทีมและก็คาดหวังที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในอำลาทีมชาติมาเลเซียในครั้งนี้ โดยกุนซือรายนี้ก้าวขึ้นมารักษาการโค้ชทีมชาติมาเลเซีย ตั้งแต่คิมพันกรกุนซือชาวเกาหลีใต้ลาออกจากตำแหน่งไปคุมสโมสรอุลซานฮุนไดและก็พาทีมคว้าแชมป์เมอร์เดกาคัพ 2024 ได้สำเร็จและเปิดใจบอกว่าในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 จะเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายฐานะโค้ชทีมชาติมาเลเซีย โดยตั้งเป้าที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีมเดินทางไปถึงเป้าหมายสำคัญและการแข่งขันครั้งนี้มาเลเซียไม่ได้เป็นตัวผู้เล่นที่เรียกว่าดีที่สุด แต่ก็มีผู้เล่นขั้นชั้นดีที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อความหลากหลายทั้งผู้เล่นที่มีประสบการณ์และก็ดาวรุ่ง ซึ่งตัวของเขาเข้าใจนะว่าสโมสรมีภารกิจแน่นอนว่าผู้เล่นกลุ่มนี้ก็เต็มไปด้วยแรงกระตุ้นมากมายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติมาเลเซียในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแรกประกอบไปด้วยวันที่ 8 ธันวาคม พบกัมพูชานัดเยือน 11 ธันวาคม พบติมอร์เลสเต้นัดเหย้า 14 ธันวาคม พบทีมชาติไทยนัดเยือน และ 20 ธันวาคม พบสิงคโปร์นัดเยือนในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดผลการจับฉลากของอุราวะเรดในศึกฟุตบอลถ้วยของสโมสรโลกในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะฮะ 2025 หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 ทำการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอุราวะเรดไดมอนด์ตัวแทนจากศึกเจลีกของญี่ปุ่น ต้องเจอกับงานหนักเมื่ออยู่กลุ่มเดียวกับทางด้านของอินเตอร์มิลานแชมป์ลีกเซเรียอาอิตาลีในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาโดยศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 หรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันจากเดิม ที่ทำการแข่งขันทุกปี เปลี่ยนเป็นแข่งขันทุก 4 ปีแทน ในการแข่งขันในรูปแบบใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 มีทั้งสิ้น 32 ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน ส่วนการแบ่งสายทั้งหมดจะมี 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แต่ละทีมจะลงแข่งขัน 3 นัด ซึ่งอันดับที่ 1 และก็ 2 ของแต่ละกลุ่มจะได้เข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์หรือว่า 16 ทีมสุดท้าย สรุปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 มีดังต่อไปนี้ กรุ๊ป A พันเดรัสจากบราซิล เปอร์โตจากโปรตุเกส อันอารีจากอียิปต์ อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกา กรุ๊ป B ก็จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส อาร์เตโกจากทางด้านของสเปน เบนโบตาโฟโกจากบราซิล ซีแอตเทิลซาวเตอร์จากสหรัฐอเมริกา กรุ๊ป C จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกจากทางด้านของเยอรมนี โอ๊คแลนด์ซิตี้ FC จากนิวซีแลนด์ โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินา เบนฟิก้าจากโปรตุเกส กรุ๊ป D จะเป็นฟลาเมงโกจากบราซิล เอสเปอร์รองเดอจูนิสจากตุนิเซีย เชลซีจากอังกฤษ คลับเรออนจากเม็กซิโก กรุ๊ป E จะเป็นริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินา โอราวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่น มอนสเตเบรจากเม็กซิโก อินเตอร์มิลานจากอิตาลี กรุ๊ป F จะเป็นฟูมิเนเซ่จากบราซิล โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี อุซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ มาโมเบรดี้ซันดาว FC จากแอฟริกาใต้ ส่วนกรุ๊ป G จะเป็นเมียนแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ วิจานคาซาบรังกาจากโมร็อกโก อันไอจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จูเวนตุสจากทางด้านของอิตาลี กลุ่ม H จะเป็นเรอัลมาดริดจากสเปน อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบีย ปาซูก้าเม็กซิโก และก็เรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย สำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 จะจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะฮะ ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะฮะ กลุ่มตัวแทนสมาชิกของทางฝั่งเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โดดเด่นเลยนะ คณะทำแอสซิสต์มากสุดร่วมรอบแบ่งกลุ่ม ACL 2 โดติดโผสร้างโอกาสในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งคณะคำยกแข้งเมืองทองกลายเป็นคนที่ทำแอสซิสต์ได้เยอะที่สุดนะฮะ ของรอบแบ่งกลุ่มในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ส่วนทริชซองโด ติดอันดับต้นๆในชาร์ตอื่นๆด้วย ซึ่งคณะคำยกดาวรุ่งของเมืองทองเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ในรอบแบ่งกลุ่มของศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ร่วมที่จำนวน 5 ครั้ง จากสถิติที่รวบรวมโดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ซึ่ง5แอสซิสต์ของคณะคำยกนั้นประกอบไปด้วย การทำ1ครั้งในวันที่เมืองทองแพ้ชุนบุกฮุนได 1-4 3 แอสซิสต์ในวันที่ทีมบุกไปถล่มไดนามิกเคิร์ฟเชบู 9-2 และก็อีก1แอสซิสต์จากเกมล่าสุดที่เกเดพยองเอาชนะชุนบุกเป็น 1-0 สำหรับคนที่ครองบอลอันดับหนึ่งร่วมกับคณะได้แก่มัสซิมเรสติเน่ปีกชาวเบลเยียมของไบรออนซิตี้ซิลเลอร์ทีมจากสิงคโปร์ส่วนอันดับ 3 ได้แก่คิมแทฮวอนชองชองชุนบุกนะฮะกับทางด้านของมาโกโตะมัตสึตะของซาบาชิฮิโรชิมาที่จำนวน 4 ครั้งเท่ากันในครั้งนี้ขณะที่คริสตองโดแบ็คขวาเมืองทองคว้าอันดับ 3 ร่วมในด้านการสร้างโอกาสในการทำประตูมากที่สุดที่จำนวน 17 ครั้งรวมถึงเป็นคนที่ครอสบอลเยอะที่สุดเป็นอันดับที่ 2 จากการทำไปทั้งสิ้น 47 ครั้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าคณะคำยกไม่ธรรมดาอนาคตรุ่งอย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ